สวัสดีครับ พี่น้อง โอ้ มื้อนี้วันอาทิตย์ว่าสิ ให้เบิ่งดอกไม้ พาเบิ่งดอกไม้ ดอกไม้ อั่น อยู่เมืองนอก ดอกไม้ เป็นบรรยากาศเมืองนอก เมืองไอ้นี่ เมืองโซพอน หมู่บ้านโคพาซ่า บรรยากาศดอกไม้ ทุ่งนา เหมือนเขาจะปลูกอะไร ดอกไม้เป็นดอกหญ้าเหมือน เหมือน เหมือนดอกหญ้า สีสวย สีสวยมาก ดอกอะไรเนี่ย ดอกเหลืองๆ นี่พี่น้องเบิ่งดอกเหลืองๆ อืม มีกลิ่นหอม เบิ่ง อืม ใช่ อืม ดู บรรยากาศ ทุ่งนา เขียนว่าอะไรไม่รู้ อ่านไม่ออก กา อีกา โอ้ มีเนินเขาตรง บรรยากาศ บรรยากาศ เดินเล่น ป่านนี้ ป่านนี้รถค่อยมา วิ่งไปทางไหน รอตั้งนานไม่มา